ชีวิตสุพรรษา เนื่องภิรมย์ น้อยคนจะรู้มีลูก 1 หลังแต่งเศรษฐี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางเอกในอดีตที่ใครหลายคนหลงรักและชื่นชอบ นั่นคือสาสุพรรษา เนื่องภิรมย์ ปัจจุบันอายุ 61 ปี นักแสดงหญิงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์ไทยเรื่อง ไผ่สีทองและสามใบเถา โดยหลังจากที่เธอได้วิวาห์กับสามี เธอก็ห่างหายจากวงการบันเทิง โดยผันตัวไปช่วยกิจการไร่องุ่นของเธอและสามีที่ช่วยกันสร้างขึ้นมา โดยเราจะพาทุกคนมาชมอาณาจักรไร่องุ่นของเธอกัน โดยย้อนกลับไปสาวสุพรรษาเล่าแรงบันดาลใจที่ทำให้สร้างไร่องุ่นว่า เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว มีโอกาสเข้าชมไร่องุ่นต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าหลายแห่งมีสภาพแวดล้อมค่อนข้างแห้งแล้ง เป็นป่าเขาโล้น แต่ก็สามารถทำไร่องุ่นได้ จึงเกิดความสนใจอยากนำที่ดินในตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเธอและสามีซื้อเก็บไว้ มาพัฒนาเป็นไร่องุ่น จากนั้นได้เชิญเจ้าของไร่องุ่นชาวอเมริกัน มาช่วยพิจารณาดูสภาพแวดล้อมที่ดินดังกล่าว สามารถพัฒนาเป็นไร่องุ่นได้หรือไม่ ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเหมาะจะทำไร่องุ่นอย่างยิ่ง อดีตนางเอกชื่อดังอธิบายว่า เริ่มต้นทดลองปลูกองุ่นในพื้นที่ประมาณ 50 ไร่ โดยนำเข้าพันธุ์องุ่นจากประเทศสหรัฐ 4 สายพันธุ์ ใช้เงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ 70,000 บาทต่อไร่ ซึ่งเธอเองก็ยุ่งอยู่กับการทำไร่องุ่น ที่ทำให้ไม่มีเวลารับงานในวงการ โดยเธอให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ไม่ใช่ไม่อยากรับนะ พี่สามีกิจการที่พัทยาซิลเวอร์เลค อีกอย่างละครต้องดูว่าบทได้ไหมถึงจะรับเล่น เรื่องเวลาเราเองก็มีไร่ที่พัทยา แต่ความที่เป็นนักแสดงมาตั้งแต่เล็ก เพียงแต่ว่าบางคนคิดว่าเราไปทำธุรกิจที่ต่างจังหวัด แล้วจะไม่รับ จริงๆรับ ดูว่าบทเหมาะกับเราไหม คาแรคเตอร์ได้ไหม เรามีเวลา 2-3 วัน แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ เพราะเราต้องไปดูแลธุรกิจ อีกอย่างเราเป็นนักแสดงน่าจะรับปากเขาแล้วก็ต้องให้เวลา ดูความเหมาะสมกับวัยที่เราจะเล่น และอีกน้อยคนที่จะรู้ว่า เธอนั้นมีลูกชายหนึ่งคนที่หลายๆคนไม่เคยได้เห็นหน้า ลูกชายของสุพรรษา เนื่องจากเธอเผยว่าลูกชายคนนี้ได้เดินทางไปศึกษาต่างประเทศ